โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูมากันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดนะครับหนึ่งโค้ดนะทุกคนตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับโอเค นะครับผมก็นี่ครับทุกคนเรียบร้อยนะทุกคน ทุกคนครับผมพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคก็มาดูกันดีกว่าครับทุกคน ก็จะ เอ่อใช้อะไรได้บ้างนะครับทุกคนก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะวงล้อปักธงแล้วก็จะมีวงล้อแสงอุตสานะครับทุกคนวงล้อหมัดก็จะมีเป็นหมัดอ่าหมัดไฟหมัดงูนะครับผมหมัด Abel นะหมัดมังกรนะครับผมแล้วก็มีหมัดซาสึเกะนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นวงล้อ อันนี้นะทุกคนวงล้อแสงอุตสานะครับก็จะมีชุดโอโรจิมารุนะครับชุดอิทาจินะครับผมชุดมิทัมินาโตะนะครับมาดาระนะ มีเทนโดเพนนะครับแล้วก็จะมีโอบิโตะนะครับทุกคนน้องๆชอบไหน หรือน้องๆแบบอยากจัดเป็นอันนี้น้องๆก็จัดได้เลยนะครับทุกคน พี่ว่าก็น่าเล่นนะครับทุกคนมันมีอะไรน่าเล่นเยอะแยะเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีนะครับผมเป็นอ่าหัวค้างคาวหมวก F นะครับไอดิงกิงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่าแล้วก็จะมีเซตนารูโตะด้วยนะครับทุกคน ชอบไหนน้องก็จัดได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคนไอดีเสื้อบอลไฟนะครับผมสายจราจรสายนักแข่งหัวบาวันแล้วก็จะมีงบนักเรียนนะครับทุกคนตามนั้นนะครับ ก็น้องชอบไหนน้องก็จัดได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่มาจัดสักหนึ่งอันแล้วกันนะทุกคนจัดเป็นสายนักแข่งดีกว่าครับทุกคนเพราะว่าสายนักแข่งรู้สึกว่ามันจะ อันนี้นะครับทุกคนไปจัดเลยครับทุกคน สำเร็จนะครับทุกคน นี่ครับผมมันก็ได้เด้งเข้ามาในหน้านี้ครับทุกคนก็น้องๆกดตรงสีดำๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปดูมองกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าจะมีอะไรบ้างไปไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนไอสายนักแข่งนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้นะผมจะมีเป็นอะไรบ้างนะทุกคนก็จะมีหัว หัวขาวนะครับทุกคนมี หน้ากากไฟนะครับผมมีกระเป๋ากระต่ายสีชมพูนะครับ มีเสื้อนักแข่งกางเกงเป็นกางเกงปีกนกสีฟ้านี่ครับถือเป็นอ่าซองควงนะครับซองม่วงนะครับทุกคน นี่ฮะแล้วก็มีปืนอาร์เลเวลเจ็ดสองกระบอกครับเป็น สกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับหนึ่งกระบอกนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็น เอ เค อัพเลเวลเจ็ดครับผมมีหนึ่งกระบอก นะครับทุกคนโคตรตึงครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคนมีท่าอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน นี่ สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับ โอเคนี่มีท่านี้ด้วยทุกคนท่านี้ยังไม่กลับมาเลยนะทุกคนเพราะมันนั่งได้ยาวๆเลยนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้พี่ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน